มหาวิทยาลัยบูรพาสร้างคนคุณภาพสร้างปัญญาให้แผ่นดิน ด้วยคุณภาพการศึกษาระดับสากล เพื่อนำพาสังคมไทยสู่สังคมอุดมปัญญาที่เข้มแข็งอย่างยั่งยืน จากกรุงเทพมหานครมุ่งสู่ทางภาคตะวันออกสู่หาดบางแสนประมาณ 80 กิโลเมตร มหาวิทยาลัยบูรพาคือมหาวิทยาลัยที่สมบูรณ์แบบที่สุดของภาคตะวันออก มหาวิทยาลัยที่มีขนาดใหญ่ มีพื้นที่กว้างกว่า 647 ไร่ มหาวิทยาลัยส่วนภูมิภาคของรัฐแห่งแรก และยังมีอีก 2 วิทยาเขต คือวิทยาเขตจันทบุรี และวิทยาเขตสระแก้ว พร้อมด้วยคณาจารย์และบุคลากรคุณภาพกว่า 3,000 คน มีนิสิตต่างชาติให้ความสนใจกว่า 20 ประเทศ อาทิ กัมพูชา พม่า ลาว ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนาม ญี่ปุ่น ไต้หวัน จีน ฮ่องกง เกาหลีใต้ ศรีลังกา เยเมน อังกฤษ เยอรมัน เนเธอร์แลนด์ แคนาดา สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย โดยมีหน่วยงานภายในแบ่งออกเป็น 22 คณะ 4 วิทยาลัย 3 สำนัก 3 สถาบัน ระบบการศึกษาภายในมหาวิทยาลัยประกอบด้วย 11 ด้านดังนี้ ด้านการค้าพาณิชย์ประกอบด้วย คณะการจัดการและการท่องเที่ยว วิทยาลัยพาณิชยศาสตร์ ศูนย์ปฏิบัติการโรงแรมมหาวิทยาลัยบูรพา ด้านการปกครอง คณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ วิทยาลัยการบริหารรัฐกิจ ด้านการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ ด้านความชำนาญด้านอาชีพต่างๆ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ด้านนานาชาติ วิทยาลัยนานาชาติ สถาบันภาษามหาวิทยาลัยบูรพา ด้านความสามารถเฉพาะภาคตะวันออก คณะอัญมณี วิทยาเขตจันทบุรี ภายในหลักสูตรครอบคลุมทุกขั้นตอนที่เกี่ยวกับธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับทั้งหมด ด้านการขนส่งโลจิสติกส์ คณะโลจิสติกส์ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะเทคโนโลยีทางทะเลวิทยาเขตจันทบุรี คณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ วิทยาเขตจันทบุรี คณะเทคโนโลยีการเกษตร วิทยาเขตสระแก้ว คณะวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ วิทยาเขตสระแก้ว คณะภูมิสารสนเทศศาสตร์ คณะวิทยาการสารสนเทศ สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพา ด้านวิศวกรรม คณะวิศวกรรมศาสตร์ ด้านศิลปะ คณะศิลปกรรมศาสตร์ ด้านสุขภาพ คณะแพทยศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศร คณะเภสัชศาสตร์ คณะสหเวชศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ เพื่อจะก้าวขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยชั้นนำของประเทศ มหาวิทยาลัยจึงมุ่งเน้นในการพัฒนางานวิจัย เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน มหาวิทยาลัยจึงได้พัฒนาหลักสูตรเพื่อผลิตบัณฑิตที่มีความสามารถเพื่อรองรับการเปิดการค้าเสรีอาเซียน ที่มหาวิทยาลัยบูรพาจัดเตรียมความพร้อมเพื่ออำนวยความสะดวกในทุกด้านให้กับนิสิต อาทิ รถบัสสวัสดิการ สำนักงานหอสมุดที่มีหนังสือกว่า 200,000 เล่ม และบริการความบันเทิงอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นโรงหนังขนาดเล็ก สำนักบริการคอมพิวเตอร์ ระบบ Wi-Fi ทั่วมหาวิทยาลัย หอพักกว่า 1,400 ห้อง โรงแรมภายในมหาวิทยาลัย และระบบประกันคุณภาพการศึกษา สิทธิพิเศษในการรักษาจากโรงพยาบาลภายในมหาวิทยาลัยบูรพา ข้อได้เปรียบของมหาวิทยาลัยบูรพาคือที่ตั้งทำเลที่สะดวกสบายหลายด้าน เช่น ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ห่างจากชายหาดทะเลบางแสนแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงเพียง 1 กิโลเมตร รายล้อมด้วยห้างสรรพสินค้าหลายแห่ง ห่างจากสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิเพียง 60 กิโลเมตร อยู่ใกล้แหล่งข้อมูลทางการค้าพาณิชย์ ใกล้กับท่าเรือแหลมฉบังเพียง 25 กิโลเมตร และไม่ไกลจากนิคมอุตสาหกรรมหลากหลายชนิดที่เป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ มหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยที่สมบูรณ์แบบที่สุดแห่งภาคตะวันออก